สวัสดีค่ะ ร้านติ teesoi1 นะคะ ร้านเราก็จะมารีวิวรถ Volvo นะคะ คันนี้นะคะ รุ่น XC60 นะคะ กับอาการกระจกมองข้างนะคะ ไม่พับเข้านะคะ นี่นะคะ ให้ดูรถหน้าตารถรุ่นรถกันชัดๆนะคะ นี่ก็คือคลิปถ่ายก่อนซ่อมนะคะ จะสังเกตเห็นว่ากระจกมองข้างขวานะคะ คือข้างคนขับเนี่ยมันไม่พับเข้านะคะ แต่ข้างซ้ายนะคะ คือข้างผู้โดยสารนี่สามารถพับเข้ากางออกได้ตามปกตินะคะ ตามคลิปวิดีโอเลยค่ะ นี่คืออาการก่อนมาซ่อมกับร้านเรานะคะ ลูกค้าอยากให้กระจกมองข้างพับได้นะคะ ข้างขวาตอนนี้ก็พับเข้ากางออกได้แล้วนะคะ สาเหตุเกิดจากอะไหล่ข้างในมันเสียไปนะคะ เราก็เปลี่ยนตัวใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาพับเข้ากางออกได้สมบูรณ์แบบแล้วค่ะ อันนี้ก็จะถ่ายให้ดูนะคะ เวลากดรีโมทนะคะ ล็อกรถแล้ว กระจกมองข้างทั้งสองนะก็จะพับเข้าอย่างนี้นะคะ แล้วเวลากดปลดล็อกนะคะ กระจกมองข้างทั้งสองก็จะกางออกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งนะคะ นี่ค่ะ กดล็อกนะคะ กระจกพับค่ะ และเมื่อกดปลดล็อกนะคะ กระจกก็จะกางออกแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามี Volvo รุ่นนี้ที่มีอาการกระจกมองข้างไม่พับแบบนี้นะคะ ร้านติ teesoi1 ของเราสามารถแก้ไขให้ท่านได้นะคะ มาตามแผนที่ได้เลย โทรมาสอบถาม inbox มา หรือไลน์มาก็ได้นะคะ ยินดีตอบปัญหาทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ